พิการครึ่งตัว คือขาดขาสองข้าง แล้วก็พิการภายในด้วย ชื่อสงกรานต์มณีอ่อนครับ เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้น
ได้หรือเปล่า ค่ะ
ก่อนออกขายของเราก็จะจัดแบบนี้ทุกวันเลย ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ปกติเป็นของเราประจำวันเลย ตอนนี้เป็นถนนสองเลน เลนซ้ายซึ่งมีปั๊มน้ำมัน เลนขวาเป็นเลนสวน สิบแปดล้อเขาชิดซ้าย เราเข้าใจว่าเขาจะจอด แต่เขาตีวงกว้างตัดหน้าเราเข้าปั๊มน้ำมัน เราก็ไม่ทันได้เบรกก็ชนเข้าไปที่เดียวเลย จนขาข้างขวาขาดเลย แต่ข้างซ้ายไม่ทันได้ขาด ล้อรถอะของสิบแปดล้อเหยียบทับขางเกงยีนอยู่ เราดึงขาออกไม่ได้ แล้วเขาเดินหน้าเพื่อจะเอาตัวรถเข้าปั๊ม เขาน่าจะไม่รู้ว่าเราไปชนรถเขาหรือว่ายางรถเขาแตก ก็ทับร่างเข้าไปก็ข้างในขาดหมดเลย แล้วข้างซ้ายนี่ก็ขาดตามไปด้วย ใช่ เพื่อห่อขา เพื่อใส่ พิการครึ่งตัว คือขาดขาสองข้าง แล้วก็พิการภายในด้วย ก็เสียไตข้างหนึ่ง แล้วก็ปอดติดเชื้อไปข้างหนึ่ง แล้วก็ตับเสียไปบางส่วน กระเพาะอาหารฉีกขาด ลำไส้อะบายพาสใหม่หลายที่เลย ก็ย้อนไปตอนพิการใหม่ๆ เราคิด คิดหลายอย่าง ตรงๆ ตอนนั้นทุกอย่างรุมเร้าหาเราหมดเลย ด้วยเราเป็นผู้ชายด้วย แม่เราก็แก่ด้วย เราคิดจะทำไงให้มีอาชีพ จะทำไงให้เราเลี้ยงตัวเองรอด ให้ดูแลแม่ได้ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันรุมเร้าเข้ามาหาเรา บางทีเราท้อเหมือนกัน แต่เราเอาแรงบันดาลใจที่ว่าหันไปมองหน้าแม่ เขาบอกว่าไม่ว่าลูกจะพิการหรือว่าจะไม่พิการ ก็ยังคือลูกแม่อยู่ คำนี้ทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมา เพื่อจะดูแลเขาให้ได้ เราคิดอย่างเดียวว่าอยากมีอาชีพอะอยากมีอาชีพเลี้ยงเขา
แต่ตอนนั้นไม่อยากตายใช่ปะ
ไม่อยาก เพราะแม่ยังอยู่ แม่แม่ยังอยู่ เลยไม่อยากตาย ไม่คิดสั้น แต่ถ้าวันนั้นไม่มีแม่นะ ไม่มีการวันนี้ มาเจออาชีพคือหน้าบ้าน หน้าหมู่บ้าน มีโรงขนมหวาน ซึ่งเป็นรถพ่วงข้างที่จะเป็นตู้ใสๆอ่ะเราก็ไปขอเขาขายที่เราไปเข็นวีลแชร์ไปนั่งเล่นกับเขาทุกวัน ก็เลยได้สนิทกับเขา
ค่ะ
ไปขออนุญาตเขาขายเขาก็เลยถามว่าเราจะขายได้เหรอ เขาเห็นเราพิการเราก็เลยขอรถเขากลับมาบ้านคันหนึ่งเพื่อมาดัดแปลงให้เราขับได้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เอามาดัดแปลง จนเราขับได้เขาก็ขึ้นขนมให้เราปกติเหมือนพ่อค้าคันอื่นที่เล่ขาย วันนั้นวันแรกเราไปขายให้เขาจนหมดตู้หลังจากนั้นเขาก็ให้ขายมาตลอดเลย ก็ได้ขายมาในระหว่างที่ขายเราก็เก็บเงินไปด้วยเพราะเราอยากจะมีอาชีพเป็นของเราเอง
ค่ะ
เราก็เก็บเงินและหลังจากนั้นประมาณไม่ถึงปีโรงขนมเจ้านั้นนะเขาก็ได้ย้ายกลับขอนแก่นแต่เราพอมีเงินสำรองที่จะไปออกรถคันนี้มา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาทำรถลูกชิ้นแต่ตอนแรกอ่ะเครื่องมือยังไม่ครบ บอกแม่ว่าอยากขายลูกชิ้นเพราะว่ารถลูกชิ้นวิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวัน
ค่ะ
แม่ซื้อให้กินวันละสองไม้ เราก็บอกแม่ว่าอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองอยากขายลูกชิ้นแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีอะไรจะให้ มีถังแก๊สให้ใบนี้เพียงใบเดียว เราก็ได้ถังแก๊สมาแล้วเราก็มาเริ่มขายมาทำเตามาทำอะไร ถังแก๊สที่แม่เราทำกับข้าวให้เรากินทุกวัน เขาให้เรามาใช้
ก็คือเป็นถังนี้ก็ยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ใช้มาตลอดก็เป็นถังใบนี้เลย เราเคยเป็นคนมีขา
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเราพิการแล้วมานั่งมาหัดนั่งอยู่ก็หลายวันเหมือนกันเพราะว่านั่งไม่ได้แต่นั่งอย่างนี้ไม่ได้เพราะนั่งมันจะหงายหลังอย่างเดียว เหมือนตุ๊กตาล้มลุก
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีขาที่จะถ่วงน้ำหนักเราด้านหน้า ก็มาฝึกนั่งฝึกใช้มือฝึกให้เราคล่องแคล่วกับ รูปลักษณ์ที่เราพิการแล้ว ตอนแรกท้อนะ ตอนแรกท้อแต่ว่าไม่หยุด พยายามฝึกฝนตัวเองให้แข็งแรง เพื่ออยากจะมีอาชีพเป็นของเราเอง ด้วยสภาพที่ว่าแม่เราแก่แล้ว เราอยากจะมีอาชีพเลี้ยงดูแม่ให้ได้ เพราะว่าเราพิการแล้วเราไม่อยากเป็นภาระแม่ละ
ค่ะ
อยากจะดูแลเขาเหมือนที่เราตอนครบสามสิบสอง
ค่ะ
ก็เราก็ทำอย่างนั้นมา จนวันหนึ่งแม่ก็จากไป วิ่งขายแถวไหนผมเริ่มต้นจากพงสวายลาดลี ก็วิ่งมาเขตบางป่าแล้วก็เขตวัดท่าเรือแล้วก็โซนนี้จะเป็นเขตดำเนินสะดวกก็คือเราจะซอกแซกไปเหมือนรถขายโอ่งเลยไปเรื่อย คือลูกค้าเรียกเราก็ขายลูกค้าไม่เรียกเราก็ไปเรื่อยตามโรงงานตามบ้านอะไรพวกนี้ ตอนแรกไม่รู้เลยว่าพิการ พอเรามาขายให้เขาบ่อยๆ อย่างโรงงานเขาบอกพ่อค้าทอดเสร็จเดี๋ยวเดินไปส่งเลยนะเราก็ต้องเฉลยความจริงให้เขาดู ว่าเราพิการ ขาตัวนี้เพื่อประคองประคองตัวเราเวลาเราขับรถไม่ให้ตัวเราหล่นจากรถ เราให้มันเสมือนจริงเวลาเราไปขายเพราะว่า มันจะสะดวกสบายกับการขับรถไม่อันตรายกับเพื่อนร่วมทางด้วย
ค่ะ คือถ้ามองเผินๆก็คิดว่าเหมือนคนครบสามสิบสองเลย
ใช่มองกันเผินเหมือนเหมือนครบสามสิบสองเลยเพราะเหมือนมาก
ค่ะ
เหมือนเหมือนปกติเลยถ้าใส่ถ้าถ้าไม่ถอดหรือว่าไม่เฉลยให้ใครฟังหรือว่าลูกค้าฟังจะไม่มีใครรู้
ถูกไหม
พอลูกค้ารู้ว่าเราพิการแล้ว กำลังใจก็มีส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนมากจะอุดหนุนมากกว่าเดิม ลูกค้าจะเพิ่มมากกว่าเดิมเขาจะซื้อด้วยความเอ็นดูหรือว่าสงสารหรือว่าเมตตาเราหรือความอร่อยเราก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเขาอุดหนุนมากกว่าเดิมแต่ละจุด อยากฝากให้กำลังใจคนที่เจอเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่หนักกว่าผม หรือว่าน้อยกว่าผม ให้ดู ร่างกายผมอะเป็นวิทยาทาน ผมก็เจอหนักมาเหมือนกันแต่ว่าเราไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้ว่าว่าในสิ่งที่เราไปเจอมา เราประสบคนเดียวเขาไม่เห็น เราก็หนักเราอยากเป็นกำลังใจให้เขาได้มีแรงสู้เมื่อเห็นเราทำไม่อยากให้เขาท้อ